ในวันนี้ค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงวิธีการนะคะดิฉันขอประชาสัมพันธ์กำหนดการให้ทุกท่านทราบ
คุณท่านมากนะครับ ก็หวังว่าโครงการที่ดีนี้นะครับ จะลงมาสู่อำเภอประโคนชัยของเรานะครับเรื่อยๆนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนของเราได้ปรบมือให้
เขตเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิด และส่งมอบโครงการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ดำเนินโครงการ PEA พลังงานสะอาดเพื่อชุมชน โดยสนับสนุนระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน และพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพของชุมชน
เพื่อชุมชน สนับสนุนพลังงานทดแทนด้วยระบบโซล่าร์ ณ บ้านตาจู หมู่ 4 ตำบลโคกย่าง อำเภอประโคน
นะคะดีๆของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะให้กับทางพี่น้องชาวบ้านตาจุกนะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นภาพ ค่ะ 3 2 1ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่วันนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภาครู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาส่งมอบโครงการนะคะ PEA พลังงานสะอาดเพื่อชุมชนให้กับพี่น้องบ้านกระจุกนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะดีๆ ที่ทางเราทำขึ้นมาเพื่อพี่น้องอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับบ้านกระจุกตอนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการนะคะที่ 2 1 ค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะโดยเป็นโครงการ PEA พลังงานสะอาดเพื่อชุมชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะลำดับต่อไป1ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาก็สไลเดอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
และท่านที่ 7 ค่ะ ท่านผู้จัดการการระพีพงษ์ชัยไตรวัฒน์ผู้จัด
นะคะหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อว่าต้นคูณนะคะต้นราชพฤกษ์นะคะถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะคนไทยในสมัยโบราณ ในบ้านเรือนนะคะมีความเจริญค่ะที่แม่น้ำเราจะเป็นต้นไม้ช่วยลดความร้อนให้กับความเย็นนะคะให้กับทางบ้านนะคะ คนไทยในสมัยโบราณนะ
พูดถึงประโยชน์ก่อนนะครับ คืออย่างน้อยตอนนี้คือชาวบ้านได้มี น้ำใช้โดยที่ ใช้พลังงานจากระบบ ธรรมชาตินะครับ ก็คือโซลาร์ปั๊มนะครับ ชุมชนที่ได้ประโยชน์ก็ 165 ครัวเรือนนะครับ ที่จะได้ประโยชน์จากการใช้น้ำซึ่ง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้า